คลิปนี้นะครับมาดูการกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงาน การกำหนดฝ่ายหรือกลุ่มงานนะครับว่ามันมีขอบเขตขอบข่ายยังไงนะ การกำหนดฝ่ายนะเราจะกำหนดเป็นกลุ่มงานหรือฝ่ายก็ได้นะทั้งฝ่ายและกลุ่มงานอยู่ในระนาบเดียวกันนะอยู่ในระนาบเดียวกันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายนะจะเป็นสายงานผู้บริหารอำนวยการท้องถิ่น ถ้าเป็นกลุ่มงานนะครับ นะจะเป็นระดับชำนาญการพิเศษคือสายวิชาการสายงานผู้ปฏิบัตินั่นเองนะดังนั้นจะกำหนดเป็นฝ่ายก็ได้นะครับหรือสองจะกำหนดเป็นกลุ่มงานก็ได้นะครับ หรือจะกำหนดทั้งฝ่ายและกลุ่มงานก็ได้แต่ต้องเป็นไปตามโครงสร้างนั่นหมายความว่าถ้าต้นนะครับถ้ากลางมันกำหนดไว้ให้เป็นเท่าใดนะครับต้องดูที่โครงสร้างองค์ประกอบมันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตนะสองอ่าสาม อ่าไอสี่หากจะกำหนดฝ่ายจะผูกพันด้วยตำแหน่งและเลขที่ตำแหน่งนั้นก็คือนะผูกพันด้วยตำแหน่งในที่นี้ก็คือมีหัวหน้าฝ่ายเป็นนักนะเป็นนักระดับต้นนะนักจุดๆๆนักอะไรก็แล้วแต่นักคลังนักช่างก็แล้วแต่นะและจะผูกพันด้วยตำแหน่งก็คือหัวหน้าฝ่ายและเลขที่ตำแหน่งผูกพันกับฝ่ายนั้นๆเลยนะ แต่หากกำหนดเป็นกลุ่มงานจะไม่ผูกพันด้วยเลขที่ตำแหน่งนะนะใครก็แล้วแต่ที่ได้รับผ่านการประเมินนะสามารถที่จะย้ายบุคคลนั้นให้ไปเป็นหัวหน้ากลุ่มงานได้นะอาจจะเป็นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือหมายเลขศูนย์ศูนย์สองก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วนะในส่วนของกลุ่มงานเนี่ยจะไม่มีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าเราไม่ได้ระบุที่ตัวบุคคลนะครับเราไม่ได้ระบุที่ตัวบุคคลดังนั้น เช่นอาจจะตั้งเป็นสองฝ่ายหรือตั้งสองกลุ่มงานหรือตั้งหนึ่งฝ่ายหรือหนึ่งกลุ่มงานก็ได้นะกรณีนี้นะครับ อันต่อมา ในส่วนของฝ่ายและกลุ่มงานเนี่ยการกำหนดกลุ่มงานจะต้องมีสายวิชาการระดับชำนาญการพิเศษเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานต้องสอดคล้องกับภารกิจของกลุ่มงานนั้นๆเช่นหากเป็นกลุ่มงานการเจ้าหน้าที่คนที่จะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานการเจ้าหน้าที่ก็คือนักทรัพยากรบุคคลระดับชำนาญการพิเศษ หากกำหนดเป็นกลุ่มงานนิติการคนที่จะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนิติการก็คือนิติกรระดับชำนาญการพิเศษ หากจะกำหนดเป็นกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปคนที่จะเป็นหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไปก็คือนักจัดการงานทั่วไประดับชำนาญการพิเศษนั่นเองนะซึ่งมันจะต้องเป็นไปตาม สายงานของงานนั้นๆด้วยนะครับที่จะเป็น ได้รับการแต่งตั้งหรือย้ายเข้าไปเป็นหัวหน้ากลุ่มงานแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเรากำหนดกลุ่มงานขึ้นมาแล้วแต่ไม่มีคนเป็นชำนาญการพิเศษเราก็อาจจะให้พนักงานส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในงานนั้นๆรักษาการนะ หรือในส่วนราชการนั้นๆฮะรักษาการในตำแหน่งนะนั้นในตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานไปพลางก่อนนะได้นะครับกรณีนี้นะแต่ถ้ามีเป็นชำนาญการพิเศษคือตัวจริงเข้ามาแล้วก็ควรที่จะย้ายเขานะให้มาเป็นหัวหน้ากลุ่มงานตามองค์ประกอบของ กลุ่มงานนะครับนะสำหรับเรื่องนี้ก็พอที่จะพองพองเห็นภาพนะพอที่จะมองเห็นภาพได้นะครับ โอเคก็ติดตามในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ